ครับสวัสดีครับวันนี้เป็น วันที่เปิดพิธีการอบรมหลักสูตร Cannabis Business Management รุ่นที่ 2 นะครับหรือ CBM 2 นะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ได้รับเกียรติจากแม่มดกัญชาหรือดร.แก้มหอมนารันช้างนะครับซึ่งเราจะมาพูดคุยในเรื่องของการจัดงานวันกัญชาโลก 420 ที่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยและครั้งแรกของเอเชียนะครับว่าจะมีอะไรพิเศษ รองรับพวกเรานะครับที่จะฉลองการปลดล็อกนะครับครั้งแรกของเอเชียด้วยนะครับ งานจะเริ่มขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
ก็งานจะมีวันที่ 16 17 18 เดือนเมษายนนะคะ ตอนแรกงานเราก็คือ 420 แต่เนื่องจากว่าเราต้องจัดก่อน เพราะว่าทั่วโลกตอนนี้ก็จะมีมากกว่า 100 องค์กรนะคะ Association หน่วยงานต่างๆ ที่อยากจะเห็นความเคลื่อนไหวของประเทศไทยเรา ฉะนั้นกิจกรรมในงานของเราต่างๆ ทั้งด้านวิชาการนะคะ การให้ความรู้ การออกบูธ แล้วก็การผลักดันกลุ่มของแพทย์แผนไทย แพทย์ทางเลือก แพทย์องค์รวมไปสู่ ระดับอินเตอร์ รวมทั้งเป็นการที่สรุปว่าตั้งแต่เราปลดล็อกกัญชามา เราได้พัฒนาไปถึงไหนแล้วทางด้านการแพทย์นะคะ จะเน้นว่าทางด้านการแพทย์ แล้วก็ Data รายละเอียดข้อมูลกิจกรรมเราต่างๆ จะถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกค่ะ ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
ครับเพิ่มเติมคืองานนี้จะมีสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยนะครับร่วมจัด International Conference ชื่อว่า Cannabis Science and Social Sustainability International Conference 2021 หรือเรียกว่า CASIC 2021 ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นการจัดประชุมวิชาการระหว่างประเทศนะฮะเป็นครั้งแรกในเรื่องของ Cannabis นะครับก็จะมีนักวิชาการมานำเสนอตัวผลงานนะวิจัยกันในเรื่องของ Cannabis กันนะฮะก็ติดตามได้นะครับนะแล้วกิจกรรมอื่นๆมันมีอะไรบ้างครับพอจะเปิดเผยได้ไหมครับ
เปิดเผยได้แต่มันเยอะมากเลยนะ
เอาคร่าวๆ
<laughs> ก็คร่าวๆก็จะ มีคอนเสิร์ตนะคะ มีน้องจ้าคันหู
ครับ
มี น้าจ๊อบนิธิแล้วก็ศิลปินอีกหลายๆท่าน
ครับ
แล้วก็จะมีเราถือเป็นวันครอบครัวกัญชาไทยนะคะ
ครับ
Thai Cannabis Family Day ค่ะกิจกรรมครั้งนี้ก็จะมีเวทีกันแฟร์ให้พี่ๆน้องๆ
ครับ ฮะ
รวมทั้งเคสต่างๆ ผู้ที่ใช้ได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แนะนำเพิ่มเติมรวมทั้งข้อมูลที่จากประสบการณ์การทำการตลาดกัญชาในต่างประเทศนะคะ
ครับ
การปลูกอย่างไรเพื่อจะให้ถูกต้องตามตลาดโลก เราไม่อยากจะให้ทำผิดๆถูกๆ แล้วเสียเวลา แล้วก็ช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีอยากจะให้ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปรัฐวิสาหกิจวิสาหกิจชุมชนที่ อยากจะปลูก ซึ่งพืชเศรษฐกิจมันไม่ใช่กัญชาแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ เพื่อจะให้ได้ทำให้มันถูกต้องถูกทางแล้วก็ไม่เสียเวลา แล้วก็รวมทั้งก็เด็ดที่สุดก็คือเรื่องของการเปิดเผยฐานรายชื่อของเราประมาณ 1,000 รายชื่อ ว่าฐานรายชื่อลูกค้าของเรามี ที่ไหนเป็นอย่างไรแล้วก็ ตลาดที่เขานิยมหรือว่าออเดอร์ที่เราได้มากที่สุดจะเป็นแบบไหนอะค่ะ
ครับครับก็ติดตามชมได้นะฮะเราจะมีประกาศอย่างเป็นทางการและก็แถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนการจองบัตรต่างๆก็สามารถจองออนไลน์ได้
ใช่ ใช่ค่ะจองเข้าไปออนไลน์แล้วก็
นะครับ ฮะ
จะมี ฝากหมายเลขโทรศัพท์ก่อน <laughs> นึกได้ตอนนี้ 0882528555
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ติดตามหรือสอบถามได้นะฮะเบื้องต้น
ใช่ค่ะหรือว่า ติดต่อผ่านทางสมาคมนักวิจัยนะคะ
ได้ครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้เรามาประชุมกันเดี๋ยวก็จะมีหน่วยงานองค์กรต่างๆที่ร่วมกันก็จะมีแต่ละจังหวัดด้วยนะคะที่ว่าศูนย์ประสานงานแต่ละจังหวัดมีงานจิตอาสามีงานคลินิกสงฆ์นิทรรศการให้ความรู้แม้กระทั่งงานที่เกี่ยวกับเยาวชนนะคะให้ข้อดีข้อเสียนะคะเป็นเด็กดียุค
ครับ ครับ
New Normal มีเยอะมากกิจกรรมในงานเดี๋ยวยังไงมาจะมาอัปเดตเพิ่มเติมเพราะว่าเพิ่งประชุมกันวันนี้ยังเลขายังเขียนสรุปไม่ทันเลยค่ะ
ครับ ครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะฮะก็พี่น้องก็ติดตามชมได้แล้วก็อัปเดตแล้วก็รีบจองนะครับโดยเฉพาะ ที่นั่ง VIP 3,000 ที่จะมีการอบรมได้ certificate แล้วก็
300ค่ะ
3,000 บาท 3,000 บาท 300 ที่นั่ง
ได้ 300ที่นั่งเท่านั้นนะคะ
นะใน 300 ที่นั่งเท่านั้นถ้าเต็มแล้วเต็มเลยนะครับอันนี้
ใน Cannabis Hall แห่งแรกของโลก
ใช่ใช่ นะเป็น cannabis ใช่ครับ
ไปดู Cannabis Hall แห่งแรกของโลกเลยนะคะ
ฮะก็จะได้การอบรมแล้วก็ได้ cert แล้วก็เปิดเผยรายชื่อนะครับของการค้าขายทั้งหลายแหล่เนี่ยซึ่ง
ค่ะแนะนำเลยว่าจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ
รายชื่อพวกนี้ ใช่รายชื่อพวกนี้จริงๆมันขายกันเป็นแสนเป็นล้าน
ใช่ค่ะ
นะครับ 3,000 นี่ก็คือได้เปล่าเลยนะครับอันนั้นต้องรีบจองนะครับ
ก็คือว่า 3,000 แล้วก็ได้ gift set 5,000 2,000 ได้ gift set 3,000 แล้วก็แพ็กเกจ silver 1,000 ได้ gift set 1,500 บาทคือยังไงก็กำไรก่อนเลยค่ะ <laughs> แค่ซื้อปุ๊บก็กำไรเลยค่ะ
คุ้มค่าแน่นอน กำไรใช่ครับ โอเคนะครับนะฮะก็ พบกันนะครับในวันที่ 16 17 18 นะที่เชียงใหม่นะครับงาน IMCAN นะ
Can I
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย